คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ก็มา รวยกันต่อนะครับนะก็เรามาดูในสูตรต่างๆนะครับ ที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ในสูตรวิ่งบนสูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่16 ธันวาคมปี 62 นะครับ ก็ 25 งวดการคำนวณนะครับ มีหลุด 1 งวดนะครับ ก็ งวดที่แล้วยังคงเดินต่อนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ โทษที25 ก็เป็น 26สิโทษทีครับ20 เป็น 26 นะครับสักครู่หนึ่งนะ ลืมเปลี่ยน เพราะว่าสูตรมันเดินหน้านะครับ เป็น 26โอเคครับ เรียบร้อยละนะครับ 26 งวด รอลิง 1 งวดนะครับ โอเคนะครับ ในสูตรบนสูตรนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับ โดยผมเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่1 มิถุนายนเลยแล้วกันนะครับนะ เพราะเดี๋ยวสูตรมันจะเยินเยอะจนเกินไปนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในการคำนวณว่าคำนวณไงก่อนเชื่อสถิติเหมือนเดิมนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับพันร้อยสิบบวกกัน1บวก5เป็น6 6บวก6เป็น12 12 12ได้12นะ12บวก7ครับ12บวก7เป็น19ใส่9 9บวก1เป็น10ใส่0 0บวก5ได้5 5บวก7 5คูณ7ครับ7 5 3 5ใส่5ครับ ได้ค่าเหมือนกันตัดออก1ตัวเหลือเลขวิ่ง905นะครับ16 มิถุนายนครับออก516 967 516 972ตัวล่างออก ออก64นะครับเลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ16มิถุนายนครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ9บวก6บวก9เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก7 21บวก7เป็น28ใส่8 8บวก1คง8บวก1คงที่เป็น9 9บวก5 9บวก5 9บวก5เป็น14ใส่4 4คูณ7 7 4 28ใส่8ครับได้เลขวิ่ง8 9 4 8ครับ8 9 4 8เลขซ้ำตัดออกครับเหลือเลขวิ่ง8 9 4นะครับเหลือ3ตัว1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83ครับเลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1กรกฎาคมนะครับ1กรกฎาคม3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก83ครับพันบวก1,110บวกกันครับ7บวก2เป็น7 8 8 7บวก2เป็น9 9บวก5เป็น14 14บวก7 14บวก7เป็น21ใส่1 1บวก1คงที่เป็น2 2บวก5เป็น7 7คูณ7 7 7 49ใส่9นะครับได้เลขวิ่ง1 2 7 9นะครับ16กรกฎาคมครับ16กรกฎาคม8 7 3 2 8 6 2ตัวล่าง53ครับพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ3บวก2เป็น5 5บวก8 5บวก8เป็น13ครับ13บวก7 13บวก7จะเป็น20ใส่0นะครับ0นะครับตามนะ0บวก1คงที่ครับได้1 1บวก5ครับ1บวก5เป็นคงที่เป็น6 6คูณ7ครับ6 7 42ใส่2นะครับได้เลขวิ่ง0 1 6 2นะครับ1สิงหาคมครับออก5 6 9 3 9 1 2ตัวล่างออก92นะครับ5 6 9 3 9 1 2ตัวล่าง92เอามาดูครับ เราดูก่อนตัวเลขที่เข้าก่อนเนาะเลข1เข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1สิงหาคม5 6 9 3 9 1 2ตัวล่าง92นะครับ พันบวกร้อยบวก10ครับ9บวก3ไป12 12บวก9เป็น21 21บวก7ครับเป็น28ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก5ครับ9บวก5เป็น14ใส่4 4คูณ7 7 4 28ครับใส่8ได้เลขวิ่ง8 9 4ครับเลข8เหมือนกันตัดออก1ตัวครับเหลือ3ตัว16สิงหาคมครับออก9 4 5 8 1 1 2ตัวละ88ครับ สักครู่นะฮะ16สิงหาคมครับออก9 4 5 8 1 1 2ตัวล่าง88นะครับ9 4 5 9 4 5 8จะเอา อะไรมาละเลงหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยว โอเค 945 8112 ตัวล่าง 945 8112 ตัวล่าง88ใช่ปะเลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับวิ่งเข้ามา16สิงหาคมนะครับ พันบวกร้อยบวก10ครับ5บวก8เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก7ครับ14บวก7ก็เป็น21ใส่1 1บวก1คงที่เป็น2 2บวก5ครับ2บวก5เป็น7ใส่7 7คูณ7ครับ7 7 49ได้เลขวิ่ง1279ครับ1กันยายนครับ1กันยายนนะครับออก999 997 2ตัวล่าง98นะครับ เลข9ครับเข้าตำแหน่งของหลักร้อยหลัก10นะครับเลข7เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับเข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1นะครับต่อมาครับ1กันยายนครับหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลัก10ครับ9บวก9บวก9 9 3 27 27ได้ผลรวม27นะครับ27บวก7ครับ20 27 27บวก7เป็น34ใส่4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก5เป็น10ใส่0 0คูณ7ได้0นะครับได้เลขวิ่ง450นะครับ เรามาดู16กันยายนครับออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่าง57นะครับเลข0เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16กันยายน2 4 4 0 8 3 2ตัวล่าง57ครับพันบวกร้อยบวก10นะครับ4บวก0ได้4 4บวก8เป็น12 12บวก7ครับ12บวก7เป็น19ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก5คงที่ได้5 5คูณ7 7 5 3 5ครับ แป๊บนะ7535นะครับได้เลขวิ่ง905นะครับเลข5เหมือนกันตัดออก1ตัวนะครับได้เหลือ3ตัว ต่อมาครับ1ตุลาคมเรามาดู ออก8 3 7 8 9 3 2ตัวล่างออก59นะครับ เลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับต่อมาครับ1ตุลาคม1ตุลาคม พันบวกกับร้อยบวกกับ10ครับ7บวก8เป็น8บวก7เป็น8กับ7ก็เป็น15 15บวก9เป็น24 24บวก7ครับ24บวก7 24บวก7เป็น31ใส่1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก5ครับ2บวก5เป็น7ใส่7 7คูณ7ครับเท่ากับ49ใส่9ได้เลขวิ่ง1279นะครับ1ตุลาคมครับออก286 051 2ตัวล่างออก38นะครับ 2 8 6 0 5 1 2ตัวล่าง38นะครับรับดูครับ เลข1ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ16ตุลาคมครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ6บวก0ได้6 6บวก5เป็น11 11ใส่1ครับ1เรามาดูนะครับ1 11นะครับ11 11บวก7เป็น18ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก5คงที่เป็น14ใส่4 4คูณ7ครับ4 7 28ใส่8นะครับเลข8มันซ้ำกันใช่ไหม1ตัวตัดออก1ตัวเหลือเลขวิ่ง8 9 4นะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายนนะครับ ออก506 404 2ตัวล่างออก40นะครับเลข4เข้ามาหลักร้อยหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับเข้ามา2หลักตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายน1พฤศจิกายน หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ6บวก4เป็น10 10บวก0ได้10ได้ผลรวม10นะครับ10บวก7คงที่เป็น17ใส่7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก5ครับ8บวก5เป็น13ใส่3 3คูณ7เท่ากับ21ใส่1ได้7831นะครับ16พฤศจิกายนครับออก972 661 2ตัวละออก46นะครับ เลข1วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16พฤศจิกายน หลักพันบวกหลักร้อยบวก10ครับ6บวก2เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก7ครับ14 14บวก7ก็เป็น21ใส่1 1บวก1ของที่ได้2 2บวก5ครับ2บวก5เป็น7ใส่7 7คูณ7 7 7 49ครับได้เลขวิ่ง1279นะครับ1ธันวาคมครับ ออก100 994 2ตัวล่างออก84นะครับเลข9เข้ามาหลักร้อยหลักสิบนะครับเข้ามา2หลักการคำนวณ1ธันวาคมครับ1ธันวาคม1ธันวาคม หลักพันบวกหลักร้อยบวก10ครับ1 0บวก9ได้9 9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25ใส่5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก5เป็น11ใส่1 1 1คูณ7ได้7นะครับได้เลขวิ่ง5 6 1 7รู้สึก งวดนี้จะหลุดนะครับนะหลุดเป็นงวดเดียวที่ในรอบของ26งวดนะครับ โอเคแล้วก็มาดูในส่วนของ30นะครับสักครู่ครับ30ธันวาคมคำนวณต่อนะครับ พันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น9 4 11 9 3บวก6เป็น9 9บวก2 9 10 11 11 11บวกด้วย7คงที่ครับ11บวก7ก็เป็น18ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก5ครับ9บวก5ก็เป็น14ใส่4 4คูณ7 7 4 28ใส่8นะครับได้เลขวิ่งได้เลขวิ่ง8 9 4 8นะครับ8 9 4 8นะครับเรามาดู17มกราคม17มกราคมครับออก3 8 4 3 9 5 2ตัวละออก15นะครับ เลขอะไรแป๊บนึง เลข9เข้าตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับ โอเค17มกราคมครับ3 8 4 3 9 5 2ตัวนั้น15นะครับ พันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ10บวก3เป็น7 7บวก9เป็น16 16บวก7ครับ16บวก7เป็น23ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก5ครับ4บวก5เป็น9ใส่9 9คูณ7 7 3 3 7เดี๋ยวก่อนนะได้9 9คูณ7 9 7 63นะครับได้เลขวิ่ง3 4 9นะครับเลข3ตัดออก1ตัว นะครับ ต่อมาเรามาดู1กุมภาพันธ์ออกอะไร1กุมภาพันธ์ออก9 1 2 3 0 7 2ตัวละออก97นะครับ เลข3วิ่งเข้ามาหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับต่อมาครับ1กุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูครับ1กุมภาพันธ์9 1 2 3 0 7 2ตัวล่าง97นะครับหลักพันบวกหลักร้อยบวก10ครับ3 2บวก3เป็น5 5บวก0ได้5 5บวก7ครับ5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก5คงที่เป็น8 8คูณ7 8 7 8 1 8 2 6 8 5 4 4 8 6 4 8 8 8 7 56โอเคได้6นะครับได้2 3 8 6นะครับ2 3 8 6แล้วก็มาดูในส่วนของ16แบบนี้ อ๋อ2 3 8 6ใช่ไหมเมื่อกี้นี้2 3 8 6เลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับต่อมา16กุมภาพันธ์4 2 4 6 0 3 2ตัวล่าง39นะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ4บวก6เป็น10 10บวก0ได้10นะครับ10บวก7ครับเป็น17ใส่7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก5ครับ8บวก5เป็น13ใส่3 3คูณ7เท่ากับ21ใส่1นะครับได้7 8 3 1นะครับ1มีนาคมครับ1มีนาคม 1 มีนาคมครับ8 3 5 5 3 8 2ตัวล่าง73นะครับ เลข3เข้าเป็นตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1 มีนาคมนะครับ8 3 5 5 3 8 2ตัวล่าง73นะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลัก10ครับ5บวก5เป็น10 10บวก3เป็น13 13นะครับ13 13บวก7 13บวก7ก็เป็น20ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก5ครับ1บวก5เป็น6 6คูณ7 6 7 42ใส่2ได้เลขวิ่ง0 1 6 2 0 1 6 2 0 1 6 2เรามาดูในงวดของ16 มีนาคมครับออก8 9 0 4 2 2 2ตัวล่าง19นะครับ เลข2เข้ามา2ตัวบนเลยนะครับเข้ามา2ตัวบนนะครับ ต่อมา16 มีนาคมครับ16 มีนาคม8 9 0 4 2 2 2ตัวล่าง19นะครับ เรามาดูนะ หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับ0บวก4ได้4 4บวก2เป็น6 6แป๊บนะ6บวก7 6บวก7ก็เป็น13ใส่3ต่อมา3บวก1คงที่เป็น4 4บวก5ล่ะ4บวก5เป็น9 9คูณ7 9 7 9คูณ7 9คูณ7เท่ากับ9 7 6 9 7 63ถูกต้องไหม9 7 63นะฮะ ก็มันมีเลขซ้ำใช่ไหม เลข3มาซ้ำก็ตัดออก เดี๋ยวเลขวิ่งอะไร3 4 9นะครับเดี๋ยวเราดูสูตรอื่นประกอบนะ อันนี้เป็นสูตรของ วิ่งบนสูตรที่2นะครับเข้าตั้งแต่16 ธันวาคม6 16 ธันวาคม62 26 งวดกันคำนวณแล้วครับที่เป็นเข้ามานะครับ มีสะดุด1งวด แต่งวดที่เราเข้าต่อเนื่องนะครับโอเคนะครับเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่อง กดติดตามแล้วอย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาลงคลิปอะไรไปคุณตามทันก่อนคนแรกเลยจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนคนแรกๆรู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับฝากกด ไลค์และกดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครับ